หมอ ช่วยเพื่อนผมด้วยหมอ ช่วยเพื่อนผมด้วยครับ
ไปเร็ว
เอ้าหมอมีเวลาหนึ่งชั่วโมง ไหน อาการเป็นยังไง ไหนบอกหมอสิ อาการเป็นยังไง ไหนบอกหมอสิ
กัดลิ้นตัวเองครับ
ไหนดูดิอื้อหือลึกเกือบขาดเลยนะเนี่ย อ่ะพลาสเตอร์ ปิดไว้ กันฉีกอ่ะ หาย อาการเป็นยังไง ไหนบอกหมอสิ
โอ้ยผมโดนตีหัวมาครับ
โอ้โห หน้าแดงเลย เขินนะเรา
เขินเหี้ยเลยหมอโดนตีกระบาลมาเนี่ย
อ๋ออ่ะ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 วัดไข้ก่อนอืมอืมไม่มีไข้เอ่อปวดไหม
โอ้ยโคตรปวดเลยครับ
อ่ะ Uniren Spray แก้ปวดอืมหาย อาการเป็นยังไง ไหนบอกหมอสิ
โอ้ยฟังคุดครับ
ฮะ มังคุด
ไอ้สัตว์ฟันคุด
อืมเอ่ออย่างนี้ต้องถอนเนาะอ่ะหลับตาหลับตา เอาหาย อาการเป็นยังไง ไหนบอกหมอสิ
ผมไม่ได้เป็น ไอ้นี่
ผมฟันเหยิน
อ๋อ ฟันเหยินเหรออืมเป็นมานานยัง
ใช่ครับ ตั้งแต่เกิด
อืมไหนดูสิ อืม หาย อาการเป็นยังไง ไหนบอกหมอสิ
ท้องผูกครับ
อืม อย่างนี้หมอว่าต้องสวนตูดนะ
หมอ หมอ
อือฮึ
หมอ
อืมหาย อาการเป็นยังไง ไหนบอกหมอสิ
โอ้ยโดนแทงครับหมอ
โอ้โห อาการหนักเลยนะเนี่ย ไหนไหนไหนหมอขอดูแผลหน่อย
หมอหมออย่าดึง
หึ
อย่าดึง
หมอจะตรวจแผลมัน โอ้โห มันฉกรรจ์มากเลยอะอื้อหือ
หมอเชื่อผมอย่าดึง
แต่หมอต้องดูแผลก่อนอืมโอ้โหแผลหนักมากเลยอะหมอว่าไม่ work
เอ้าเชี่ยมึงจะเก็บทำไม
อ่ะๆพัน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 ไว้ก่อน ช่วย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 แบบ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 นี้ต้องไปโรงพยาบาลต้องไปโรงพยาบาล
ก็นี่ไงหมอ
หมอ หมอ
อ๋ออ่าไม่ไม่ไม่ใช่หมอ มาสั่งกาแฟกินนะฮะ
ไอ้สัส
ไปโรงพยาบาล ไปดิ
แทงแม่งเลย
เป็นไงบ้างครับกับวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นถ้าเพื่อนๆ ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ให้เขตแดน Bie The Ska ได้มาเป็นอันดับหนึ่งด้วยนะครับผม และถ้าใครครับมีปัญหาอาการป่วยอะไรก็คอมเมนต์บอกผมที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย แล้วหมอบี้ครับ จะมาบอกวิธีการรักษานะครับผมคอมเมนต์เลย คอมเมนต์คอมเมนต์.